สวัสดีครับเพื่อนๆชาวรถไถ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปิงรถไถเล็กประสบการณ์มากกว่าสิบวันครับ เห็นบ่พี่น้อง มือนี้สิผ้ามือใหม่เหมือนเดิมนะครับมือใหม่นะครับย้ำว่าเป็นมือใหม่นะครับ ไถหน้าเหลี่ยมจัด ยังคือว่าหน้าเหลี่ยมจัด เดี๋ยวผมสินับให้เบิ่งเด้อ นี่หนึ่ง สอง สุดทันสาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเหลี่ยมพี่น้องเจ็ดมุม ไถจังใด มันจังสี ง่ายว่าซั่นท่าน คือวิธีการของผมนี่ ตัวนี้ผมไถเขาในเนาะครับ ผมผมไถเขาใน ไถเขาในจังใดให้มันเรียบ บ่เป็นคู่เดี๋ยวผมสิเฮ็ดอีกคลิปหนึ่ง เพราะว่าผู้ลางคนนี่เพิ่นสิมักเฮ็ดเป็นร่องมันไว้กลางให้หน้าเนาะพี่น้อง มันสิมีวิธีของให้มันบ่เป็นคู่แบบนี้อยู่ บ่แม่นว่าเหยียบ เหยียบตีนไถคือเขาเขาเอิ้นว่ากบขี่ม้าน่ะผมบ่เฮ็ดแบบนั้น ตัวนี้มาเว้าเรื่องการไถนาหลายมุมก่อน พี่น้อง อย่าไปอย่าไปจับเอียงเด้ นี่ ตัวนี้ห้อยเก่าเพิ่นเพิ่นจับเอียงไปใส่พูน ของผมนี่ผมสิจับ center ตัวตัวที่กว้างที่สุดคือคือหลังรถผมนี่มันกว้างที่สุด ผมสิจับจับ center ตัวนี้ ยิงตรงไปเลยเฮาเนี่ยเฮาเนี่ยเบิ่งใส่ขวาเฮากาว่ามันอยู่กลางเนาะครับ ยิงตรงไปเลย เก็บกลางเกือบเกือบเกือบมาหอดขอบ นี่เห็นบ่ผมเว้นไว้ มันนี่คือคือไปรอบนี้ปึ๊บผมสิบ่ไถไปสุดเด้น้ำหิมมันก็สิเว้นไว้ เว้นตรงนี้ไว้ ถ่ายเก็บรอบสุดท้ายนะพี่น้อง ตัวนี้คือกันถ่ายเก็บรอบสุดท้าย เก็บมุมไว้ไปหอดมองใกล้ๆสิเก็บมุมเขาจึงเก็บเหลือจากสี่ข้องเขาจึงเก็บมุมก็ได้ครับ แต่ว่ามุมมุมมุมแรกตัวนั้นนะผมเก็บไปแล้ว วันนี้พ่อพ่อมาอวยมาทางนี้ ก็เว้นไว้คือกัน ต้องเว้นไว้แล้วครับตอนที่เขาดึงมานี่เว้นไว้ แล้วก็เก็บมุม แปลว่าเว้นไว้นี่คือเขาไถ เขาไถมันกบมาขอบเลยก็ได้ ไถมันกบมาขอบเลย เดี๋ยวบ่เห็นภาพ ปรับหน้ากับปรับจังได๋ล่ะพี่น้องปรับไว้มารอกงอกแงกเป็นเดียมเป็นเดียม ตัวนี้มุมมุมแรกตัวนี้ผมก็ต้องเก็บไว้เพราะว่าตอนสุดท้ายมันสิเก็บยากมันสิไม่ห้อยลายนะครับผมบ่เก็บไว้ก่อน คือตัวนี้บาดนี้ มันสั่นเนาะจากนี้มานี้มันสั่น นี่รอบต่อมากันเฮาเรียนมานี่มันก็สิมาส้นนี่แหละ ส้นมุมนี่แหละรอบต่อมานี่มันสิกินตัวนี้แหละเฮาไถเลยก็ได้พี่น้อง ไถจากแกนี่กลับลงมาเลยมัน ตอนรอบสุดท้ายเฮาเหยียบถ้าไถขอบตัวนี้มันก็สิมากบกันพอดีแต่ว่ามุมนี่เขาต้องเก็บ เก็บก่อนเก็บมุมก่อน นี่คันแม่นรถใหญ่นี่รุ่นพวกหกสิบขึ้นนี่ห้าเจ็ดหกสิบ ซ้ำนี่เก็บมุมบ่ได้เลยพี่น้องสั่น เดินรถยอกหน่อยเดียวก็สุด พวกหกเมตรวะนี่ ห้าเมตรหน่อยๆ นี่มุมกันแถมุมนี่ อ่าเดี๋ยว ไทยสีแล้วเหลือรอบสุดท้ายเดี๋ยวผมสิ ถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะครับ มาฮอดรอบสุดท้ายแล้วพี่น้อง รอบไล่ขอบแล้ว แล้วรอบสุดท้ายนี่ ผมสิบ่ค่อย เหยียบแห้งผมก็จะปล่อยนี่เลยครับรอบ แล้วก็ ตรงปลายมันนี่ผมจะแต่งไปในตัวไปเลยนะครับ เป็นยังคือว่าบ่บ่บ่เร่งรอบแห้ง เพื่อบ่ให้เป็น ร่องเลิกนะครับหมองนี้จังบ่เลิกแล้วก็การถ้าเหยียบแห้งนี่ขี้ไถนี่มันสิสาดขามคู่หลายยามเฮามาปั่นนี่มันสิมันสิห่างนะครับสิห่างแห้งพี่ ก็สิเหลือจังสีเฮาก็คอยเก็บเอานะครับ ตามตามหัวงานตามมุมมัน มีห้อยล้อกระสร้างมันตรงที่เฮาแล่นเข้ามา คือมันมันสิเป็นดินกองตรงนั้นเนาะครับตรงหางไถสุดท้ายเวลาเขา เดินหน้าไปเขาก็เอาใบมีด ปาดไปนำ ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ก็แล่นเฮ็ดคือคือเก่าแล่นวนอ้อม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  เพิดออกเลยบาดนี้ หรือพี่น้องมีแนวทางการไถแบบใดก็ คอมเมนต์แชร์กันเข้ามาครับ แต่ส่วนตัวผมผมจะเฮ็ดแบบนี้เนาะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับมือใหม่ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ